Susunu! Denpa Shōnen เรียลลิตี้สุดโต่งที่เกือบคร่าชีวิตคนจริง นวนิยายสยองขวัญที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Denpa Shōnen คุณได้รับเลือกให้เข้าร่วมรายการใหม่ Exit Room เสียงจากปลายสายพูดอย่างตื่นเต้น เสียงสดใสแบบประกาศข่าว แต่ฟังดูแปลกอยู่ในหัวของอากิระ เด็กหนุ่มฟรีแลนซ์วัย 24 ปี ผู้กำลังตกงานและไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า เงินรางวัล 3 ล้านเยน คุณจะดังแน่นอน เขาแทบไม่ต้องคิดเลยก็ซ้ำ เขาเซ็นสัญญาออนไลน์ และในอีก 3 วันก็มีรถตู้มารับเขาตอนตี 2อากิระตื่นขึ้นมาในห้องว่างเปล่า ห้องสีขาว ไม่มีหน้าต่าง ไม่มีประตู มีเพียงกล้องวงจรปิดที่หันตรงมาที่เขา ไฟเปิดตลอดเวลา และโทรศัพท์บ้านสีขาวที่ติดฝาผนัง เขาเปลือยกาย มีแค่ชุดอันใช้ตัวเดียว ไม่มีเตียง ไม่มีอาหาร ไม่มีอะไรทั้งสิ้น บนพื้นมีกระดาษกองหนึ่ง และนิตยสารรวมรางวัลส่งชิงโชค จากลำโพงบนเพดาน เสียงโปรดิวเซอร์พูดเบาๆ ดังขึ้น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Exit Room เป้าหมายของคุณคือ เอาชีวิตรอดด้วยสิ่งของจากรางวัลที่คุณได้รับ จนกว่าจะมีมูลค่ารวม 3 ล้านเยน เราขอให้คุณโชคดี แล้วเสียงก็หายไป ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีคนมา มีเพียงความเงียบกับกล้องที่บันทึกทุกอิริยาบถของเขา เขาหิว เขาเริ่มขูดขอบกระดาษกิน ใช้หมึกจากนิตยสารผสมน้ำเพื่อไม่ให้ปากแห้ง รางวัลชิงโชคแรกที่เขาได้คือ กระป๋องสเปรย์ฉีดผมแบบเงา รางวัลที่2รองเท้าแตะเบอร์ 44 เขาใส่ 41 วันที่ 6 เขาได้รับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหนึ่งห่อ แต่ไม่มีน้ำร้อน เขาเคี้ยวมันกรอบๆเหมือนของว่าง แล้วก็ร้องไห้ เขาเริ่มพูดคนเดียว เริ่มตั้งชื่อให้กล้องว่ายูโกะ เริ่มฝันร้ายว่าโดนกล้องกิน โทรศัพท์บ้านจะดังขึ้นเมื่อมีของรางวัลใหม่มาถึง แต่เขาเริ่มเกลียดเสียงโทรศัพท์นั้น มันคือเสียงที่ทำให้หวัง แล้วก็ผิดหวัง วันหนึ่ง รางวัลคือตุ๊กตายาง เขาหัวเราะ หัวเราะจนร้องไห้ แล้วก็อาเจียนออกมาด้วยความเครียด เดือนที่2เขาเริ่มไม่มั่นใจว่าโลกข้างนอกมีอยู่จริงหรือไม่ ทุกสิ่งที่เขารู้คือห้องนี้ เขาหมกมุ่นกับการเขียนโปสการ์ดส่งชิงโชค วันละหลายร้อยใบ มือเขาแตก เลือดออก เขาเอาน้ำลายผสมเลือด ใช้แทนน้ำหมึกตอนปากกาแห้ง เขาเริ่มเห็นเงาคนในผนัง เริ่มได้ยินเสียงเด็กหัวเราะหลังกล้อง แต่ไม่มีใครตอบกลับมา เดือนที่3เขาชนะปลาทูน่ากระป๋อง3กระป๋อง แต่ไม่มีที่เปิดกระป๋อง เขาใช้รองเท้าแตะทุบ ทุบ ทุบ จนฝาเปิด มีโลหิตจากฝาบาดมือไหลลงไปปนกับเนื้อปลา เขากินมันไปทั้งน้ำตา
กล้องกระพริบไฟแรง เขามองมันและพูดว่า ขอบคุณนะที่อย่างน้อยยังดูฉันอยู่ แต่ไม่มีใครตอบกลับมา ในตอนนั้นเอง เขาเริ่มเข้าใจว่า ไม่มีใครดูหรอก นี่ไม่ใช่รายการ ไม่มีผู้ชม ไม่มีออกอากาศ นี่คือการทดลองอะไรบางอย่าง คืนหนึ่ง ไฟในห้องดับ ทุกอย่างมืดสนิท เขาคิดว่าเขาตายแล้ว แต่เมื่อไฟเปิดอีกครั้ง เขาอยู่ในห้องใหม่ เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่มีกล้องอีกตัวเพิ่มเข้ามา บนผนังมีข้อความปรากฏด้วยไฟ LED แดง รอบใหม่เริ่มแล้ว เป้าหมายใหม่คือ 10 ล้านเยน เขาหัวเราะ หัวเราะลั่นจนตัวสั่น แล้วก็เดินไปหยิบโปสการ์ด เขียนต่อ บทส่งท้ายไม่มีชื่อของเขา หลายปีผ่านไป มีเพียงคลิปวิดีโอบางชิ้นหลุดมาในอินเทอร์เน็ต ภาพของชายผอมโซ ผิวซีด จ้องกล้อง ยิ้มแปลกๆ หลายคนบอกว่านั่นคืออากิระ บางคนบอกว่าเขาเป็นเหยื่อของโครงการ การทดลองทางจิตวิทยาในมนุษย์จริง บางคนบอกว่าเขาไม่เคยมีตัวตนอยู่เลยก็ตาม แต่ในห้องนั้นกล้องยังติดอยู่ ไฟยังเปิด และโปสการ์ดหลายร้อยใบยังซ้อนทับกันอยู่บนพื้น Susunu! Denpa Shōnen เรียลลิตี้สุดโต่งที่เกือบคร่าชีวิตคนจริง ระยะเวลาออกอากาศ ปี 1998 ถึง 2002 ช่องที่ออกอากาศ NTV ญี่ปุ่น ผู้ชมหลักคือคนญี่ปุ่นยุค 90 และผู้ชมทั่วโลกที่รู้จักผ่านอินเทอร์เน็ต แนวรายการวาไรตี้ เรียลลิตี้ เกมโชว์ ทดลองชีวิตจริง แนวความคิดของรายการ Susunu! Denpa Shōnen เป็นรายการวาไรตี้เรียลลิตี้ที่ขึ้นชื่อว่าเอาคนธรรมดาไปวางในสถานการณ์สุด extreme เพื่อดูว่าพวกเขาจะเอาตัวรอดอย่างไร โดยไม่แจ้งรายละเอียดทั้งหมดแก่ผู้เข้าร่วมรายการ และมักบันทึกภาพแบบซ่อนกล้อง หรือไม่มีทีมงานช่วยเหลือโดยตรง ตอนที่โด่งดังที่สุด Denpa Shōnen Teki เคนโซเซคาสึ ชีวิตเอาตัวรอดด้วยของรางวัล ผู้ร่วมรายการ นาซูบิ ชายตลกวัย 22 ปี ที่กลายเป็นหนูทดลองคนดัง เนื้อหาตอนนั้น 1998 คอนเซปต์ ให้ชายหนุ่มชื่อนาซูบิ อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่ไม่มีอาหาร เสื้อผ้า หรือเงินแม้แต่เยนเดียว และเขาจะต้องมีชีวิตอยู่โดย ใช้ของที่ได้จากการส่งชิงโชคเท่านั้น โดยเป้าคือต้องชนะรางวัลรวมมูลค่า 1 ล้านเยน ราว 300,000 บาทในสมัยนั้น ถึงจะได้ออกจากห้องกฎข้อเหล็ก ไม่ยอมออกจากห้อง ไม่ติดต่อผู้คนภายนอก ไม่มีเสื้อผ้า ต้องเปลือยกายตลอด แต่เบลอจอ ไม่ได้รับความช่วยเหลือใด ๆ ใช้อุปกรณ์จากของรางวัลเท่านั้น กล้องติดตั้งไว้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ระยะเวลา 15 เดือนเต็ม นาซูบิใช้เวลาทั้งหมด 15 เดือน หรือราว 460 วันในห้องเดียว มีชีวิตอยู่โดยใช้ของที่ได้จากการส่งโปสการ์ดชิงโชค เขาได้ของแปลกๆอย่างข้าวสาร ตั๋วไปสวนสนุก แต่ไปไม่ได้ สาหร่ายแดง เกมบอย อาหารสัตว์ เป็นต้น เขาได้รางวัลเป็นเสื้อผ้าแบบผู้หญิง ข้าวเกรียบ และหม้อหุงข้าว แต่ก็ไม่มีข้าวกิน เขาต้องกินอาหารสุนัขอยู่รายเดือนเพื่อเอาชีวิตรอด เบื้องหลังความโหดร้าย เขาไม่รู้เลยว่ารายการถูกเผยแพร่ออกทีวีทั่วญี่ปุ่นแบบรายสัปดาห์ ผู้คนดูการทรมานอย่างเงียบๆของเขาเป็นล้านล้านคน นาซุบิเริ่มมีอาการหลอน ขาดสารอาหาร และพูดคุยกับสิ่งของ เขายิ้มและดีใจเมื่อได้กินขนมปัง หรือได้รับหนังสือการ์ตูน ภาพเหล่านี้เป็นเมมในญี่ปุ่นยุคนั้น สุดท้ายเขาบรรลุเป้าหมาย1 ล้านเยน แต่ทีมงานไม่ให้เขาออก กลับแกล้งพาเขาไปเกาหลี แล้วกลับมากักอีกครั้ง ผลกระทบทางจิตใจ หลังออกมานาซุบิต้องบำบัดจิตใจ เขาเล่าว่าตนเองไม่สามารถฟังเสียงโทรศัพท์ได้อีกเลย เพราะมันคือสัญญาณแจ้งของรางวัลในรายการ เขามีอาการ PTSD ทรมาหลังเหตุการณ์รุนแรง ถึงแม้จะมีชื่อเสียงระดับประเทศ แต่เขาไม่ได้รับเงินจากรายการ วิจารณ์อย่างหนักทั่วโลก รายการถูกวิจารณ์ว่าละเมิดสิทธิมนุษยชน และใช้ความบันเทิงจากการทรมานมนุษย์ นักวิจิตวิทยาหลายคนชี้ว่า นี่คือรูปแบบของการทดลองทางจิตวิทยาในมนุษย์จริง โดยไม่มีจรรยาบรรณภายหลัง รายการถูกระงับออกอากาศ และรัฐบาลญี่ปุ่นเข้ามาตรวจสอบ แล้วนาซูบิเป็นยังไงตอนนี้ ปัจจุบันข้อมูลล่าสุด เขากลับมาทำงานในวงการบันเทิงบางช่วง เขาเคยออกสารคดีเล่าเรื่องตัวเองใน Netflix เขาใช้ชีวิตเรียบง่าย และยังพยายามใช้เรื่องราวตัวเองเตือนสติคนรุ่นใหม่ เรื่องความจริงของเรียลิตี้โชว์ สรุป Susunu! Denpa Shōnen ไม่ใช่แค่เรียลิตี้ที่ล้ำหน้า แต่คือเรียลิตี้สะเทือนจิตที่ทำให้คนทั้งประเทศตั้งคำถามว่า ความบันเทิงควรหยุดตรงไหน ชีวิตมนุษย์ควรถูกทดลองเพื่อเรตติ้งหรือไม่ มันอาจทำให้เราขำในช่วงหนึ่ง แต่พอเวลาผ่านไป มันก็กลายเป็นกระจกเงาที่สะท้อนสังคมญี่ปุ่น และโลกของทีวี ได้ชัดเจนอย่างน่าขนลุก ถ้าท่านผู้ชมชอบผลงานของเราไม่เป็นการระเบิดกงฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อสนับสนุนช่องเล็กๆ ของเราฝังไว้ในจิตในใจทุกท่านด้วยนะครับ